สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักที่อยู่ทั้งบ้าน เรามาพบช่องช่างนิชาแนล
ผมก็เลยอยากจะฝากถึงน้องเค้กนะครับ FC ว่าโอกาสมันไม่ได้มีบ่อย น้องเค้กลงคลิปอาทิตย์หนึ่งลงแค่สองคลิปสามคลิป
ไม่ใช่แกไม่มีเวลาเหรอ ไปทำงานหรือเปล่า
ผมว่าเวลามันมีทุกคน ทุกคนมีเวลาเท่ากัน24 ชั่วโมง
ไม่รู้นะเนาะ
ถ้าอ้างคำว่าเวลาไม่มีเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้
ไม่ใช่แกไปทำงานเหรอ
ทำงานเราก็ทำ ใช่ เราก็ทำเราทำงานเหมือนกัน แต่เราก็มีเวลาลงคลิป ตั้งกล้องถ่าย ขากล้อง FC ก็ซื้อให้แล้วนะตั้งกล้องถ่ายแล้วก็โหลดทิ้งไว้ แค่สละเวลาไม่ถึงนาทีตั้งหัวข้อหน้าปกไม่ต้องทำก็ได้ <coughs> นี่ใน FC ยอดวิวของน้องเค้กเนี่ยไม่ธรรมดานะ นี่สังเกตดู2,600นะ2,600อันนี้1,900 4,900 4,000กว่า นี่ยอดวิวไม่ธรรมดานะ ยอดวิวเยอะกว่าผมอีก แต่ไม่มีคลิปลงให้ FC ได้ดูได้ชม
ถ่ายแล้วบ่
นะครับ
ลบเรือคลิปหนึง
คือมันน่าเสียดายโอกาสที่จะมีรายได้จากการทำ YouTube เดือนหนึ่งสองสามหมื่นไม่ไปไหนถ้ายอดวิวดีแบบนี้
มีลบสาม คลิปเมื่อวาน แม่ครัวก็ฟูกับแม่ครัวไป
อันนี้คือพูดกันตรงๆ นะ เดือนหนึ่งนะทำถ้ายอดวิวดีขนาดเนี้ยรับเงินไปครึ่งแสนอะสบาย
น่าจะถ่ายน่าจะลงเนาะ
อันนี้คือพูดกันตรงๆนะ อันนี้คือพูดกันตรงๆ ถ้ายอดวิวเหมือนน้องเค้กเนี่ย ผมว่ารุ่งเพราะอะไร เพราะน้องเค้กหนึ่ง เกิดจาก FC เขาสงสารอยู่แล้ว เพราะว่าเราไปมอบโอกาสก็คือเห็นความเป็นอยู่ของน้องเค้กแล้วนะ คือน่าสงสารนะไม่รู้แหละน้องเค้กติดปัญหาอะไร แต่ว่าอยากให้ลงคลิปนะฮะอย่างที่ผมเคยบอกนะคอนเทนต์นะครับ มันมีนะครับคอนเทนต์การใช้ชีวิตประจำของเราการใช้ชีวิตของเรานั่นแหละ ตื่นเช้ามาทำอะไร ล้างหน้าแปรงฟัน ล้างหน้าสมมติอาบน้ำไม่ไหวล้างหน้าแล้วก็ถ่ายคลิปได้ แปรงฟันก็ถ่ายคลิปได้ ยกเว้นตอนอาบน้ำตอนขี้ไม่ต้องถ่ายนะนะจะไปโรงเรียนนะก็ทำคลิปสวัสดีพ่อไปโรงเรียนแล้วนะพ่อขอเงินพ่อไปโรงเรียนเนี่ยทำคลิปได้นะขอเงิน20 บาทเนี่ยเติมน้ำมันไปโรงเรียนอย่างงี้ไปที่โรงเรียนวันนี้ได้การบ้านมาทำคลิปทำการบ้านส่งครูทำเป็นช็อตเป็นช็อตก็ได้นะคลิปละ2-3 นาทีก็ได้นะ ได้เงินเหมือนกัน ว่าง่ายๆ น้องเค้กวันหนึ่งต้องทำโน่นทำนี่แน่นอนนะครับอ่ะตื่นเช้ามาต้องล้างหน้าแปรงฟันอยู่แล้ว ถ้าถ่ายคลิปมันจะได้เงินนะตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันปุ๊บ กินข้าวก่อนไปโรงเรียนก็ต้องกินถ่ายนะขับรถไปโรงเรียนใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วถ่าย ไปถึงโรงเรียนแล้วถ่ายบรรยากาศในโรงเรียนให้ดูถ่ายนะ พอเลิกเรียนตอนเที่ยงก็กินข้าวเที่ยงถ่าย นี่วันละไม่ต่ำกว่า10คลิปเท่าที่ผมไล่ดูเนี่ย ถ้าเกิดถ่ายชีวิต การใช้ชีวิตของตัวเองน่ะ เพราะว่า FC อ่ะเขาอยากจะช่วยอยู่แล้วสนับสนุน เพราะฉะนั้นต้องถ่าย
วันละ 10คลิปก็ดีแล้วเนาะ
ใช่อ่ะอย่างเช่น
วันละ 10 คลิปนะ
ยกตัวอย่าง นี่เป็นไง ถ่ายคลิปวันหนึ่งกี่คลิปเมื่อวาน
เมื่อวานนี้40
40คลิป นะแต่ว่ายอดวิวไม่ได้ดีเหมือนน้องเค้กเนาะ
ใช่
ยอดวิวเท่าไหร่ แต่ละคลิป
หลัก
200-300
ใช่หลักร้อยเอง
หลักร้อย แต่ถ้าถ่ายเยอะๆมันก็ได้ รวมกันมันก็ได้หลายวิวอยู่ เพราะฉะนั้นเห็นไหมขนาดคนที่เขายอดวิวไม่ได้ดีเหมือนน้องเค้กแต่ว่าเขาก็ถ่ายเยอะ30-40คลิปนะถ่ายคลิป
ใช่
2-3 นาที 4-5 นาที ลงไปเรื่อยๆนะมันจะได้เงินเอง
แต่น้องเค้กเขาดีเนาะยอดวิวเขาดีเนาะ
ยอดวิวเขาดีแต่เขาไม่ถ่ายคลิปลงนี่แหละมันไม่ดีตรงนี้นี่แหละ
อืม
<laughs> มันก็ไม่มีประโยชน์ ก็เลยเสียดายโอกาสไง เสียดายโอกาสที่โอกาสมาถึงแล้วผู้ติดตามก็มีแล้วกฎของ
ใช่
YouTube ก็ผ่านแล้ว นะ ก็เลยนะ อยากจะ ฝากถึงเท่านั้นเองนะ อ่ะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง
ฮะ
ก็
ช่างนิชาแนลนะคะ
ฮะ
เจอปัญหานะ